ตลกไหม เห็นคลิปเมื่อกี้ไหมคะ ก็คือว่าเราไปดูนกมาค่ะ คือเราไปกินของแล้วเราก็เจอนกแก้วเราเลยไปทำมืออย่างนี้ แล้วนกแก้วมันทำหัวแบบ แบบนี้แหละค่ะ <laughs> มันโคตรตลกเลยอ่ะ แล้วคลิปนั้นคือ เราเพิ่งไปเสร็จเองค่ะ เอิมถ้าไม่มีคนดู เราจะลบคลิป แล้วก็จะไม่ถ่ายอีกเลย แล้วถ้าไม่มีคนติดตาม ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ขอร้องค่ะ ติดตามเราด้วยนะ Peace อืม ติดตามด้วยนะคะทุกคน แค่นี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ไม่งั้นโดนทุบ